สวัสดีค่ะ ทุกๆคนห่างหายไปนานนะคะ เอ่อ ตอนนี้เบลเยียมก็อยู่ในช่วงเข้ามาสู่ในช่วงเอ่อฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ทุกๆคน ตามกันมานะคะ ไกด์นำเที่ยวของเราได้มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> อ้าว สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าดงนะคะ
<laughs> อันนี้คือ <laughs> กูรู <laughs> กูรูผู้รู้นะคะ
เราจะพาเข้าดง
เชี่ยวชาญ เราจะพาเข้าดง
ไปหาไปหาดูมดแดงกัดกันในดง
<laughs> ไปตามพี่เพนไปกันเรา เดินป่าเล่นๆค่ะ
พาเดินป่า
สูดอากาศปลอดโปร่ง
จ้าค่ะ
หนีโควิดมาเดินป่าเล่นจ้า <laughs>
บ้านเฮาแต่ว่า นี่มัน หลาย มันสีแห้งอันนี้เฮ็ดน้ำหมาก
ธรรมชาติ ใช่ อันนี้จ้ะ
เฮ็ดน้ำหมากบ้านเฮา
เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเด้อนี่
แซ่บเฮ็ด
แซ่บบ่รสชาติเป็นยังไง
คันบ้านเฮาก็แซ่บแล้วอยู่นี่โอ้ยบ่อยากกินมันนะ
<laughs> กันมาก็แซ่บเลย
แซ่บแซ่บกว่านั้นมันมีน่ะนะก็เลยบ่อยากกิน
เออ เออ ทานจ้ะ เห็ดหน้าแลบ้านเฮา
ว้าเขาบอกว่า
เห็ดหน้างัวนี่นี่แม่นบ่เอ้ยอันเนี้ย
เออนั่นน่ะ
อืมเป็นแถวแถวเลยจ้าดูเอาเด้อ นี่ นี่ เออ แกงแซ่บแกงนัวนะคะอันนี้ นี่ ใส่แกงเปิดอย่างแซ่บนี่ดูจ้ะลายทาง ขึ้นเต็มนี่นี่ก็เห็ดนั่นก็เห็ดนี่ ดอกเล็กดอกใหญ่ นี่ โอ้ยสะอ่อนเนาะ เอ้ยนี่ ที่นี่เบลเยียมว่าสัตว์ นี่นี่ นางทั้งนั้นเลยค่ะขึ้น
อันนั้นขอนนั้น
เป็นดงมัน ยังก็
ขอนนั้น
ใส่
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเดิมเดิม นี่ เห็ดขอนจ้ะ โอ้ยเห็ดดอกดอกปัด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 นี่ สะอ่อนปะจ๊ะ เอ้ย นี่ค่ะอ่า นี่ค่ะ ปลาเห็ดขอน
กินได้เยอะแยะเลย ขอนฝั่งนี้ที่กินได้เลย
อืม นะคะ ท่าน ไป
นี่ทางยากเหมือนกัน คุณคุณขอนคุณให้นี่
พี่เพนบอกเห็ดขอนงามๆทางนู้นก็มีอีกค่ะ ไปจ้ะ
ตัวมันยังไม่ไม่มองหน้ากูอีกคือว่ามันร้างน้ำปนวะ
กำลังกินเด้อนี่สะอ่อนสะอ่อน
เนี่ยเฮ็ดขอนขนาดแค่มันเป็นจังซี่ล่ะ
เนี่ย พี่เพนบอกเห็ดขอนขนานแท้มันจะเป็นจังซี่แหละ
โอ้ยหามันสูงขึ้นหลายตัวแล้วขอนดินเลยค่ะ
โอ้ยเห็ดเหลืองนะคะ
ตัดเอา
ถ้ามองเผินๆจะคล้ายเห็ดขอนนะคะแต่ตัวนี้จะกินไม่ได้จ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ ก้านมันก็จะบางๆกว่า กว่าเห็ดขอนนะคะ อันนี้เห็ดรวมญาติจ้ะ กินแล้วญาติมาเยี่ยมเยอะเลยค่ะ อ่า นี่ เออมาเยี่ยมเราครั้งเดียวแล้วก็ไปนะคะกินได้ค่ะกินได้ครั้งเดียว <laughs> กินได้ครั้งเดียว <laughs> แล้วจะไม่มีโอกาสกินเห็ดอีกต่อไป <laughs> เออนี่นะคะ สีน่ากินมากแต่กินไม่ได้เด้อเห็ดพิษนะคะ จ้า ป่าในฤดูใบไม้ร่วงค่ะใบไม้สีสวยใช่ไหม นะคะ ใบไม้ก็ร่วงแล้วค่ะอีกไม่นานก็เป็นต้นไม้หัวโล้นแล้วจ้ะ
ตามหารถจักรยาน
<laughs> ได้เวลากลับแล้วต้องเอาจักรยานไปคืนเขา โอเคค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ พี่เพชร bye bye หน่อย bye bye เอฟ ซี
เจอกันโอกาสหน้านะเจอกันพาไปชม
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่เพนมาดามเบลเยียมจ้า
ค่ะ
อาหารของ ป่านะคะที่เรามาเดิน เที่ยวกันวันนี้ ตอนนี้ ทางรัฐบาลสั่งปิดร้านอาหารอยู่นะคะ สั่งปิดถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนู่นเลยเพราะ กลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งค่ะ นะคะก็จะมีอันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ จะมีผลช่วงเอ่อ summer นะคะช่วงมิถุนากรกฎาอะไรเงี้ย เมษาอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้าน โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ